มะกะโรนีอบชีสนะคะ น่ากินมาก ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเปื่อย เส้นหมี่ชามใหญ่ เนื้อพิคันย่ากระทะร้อน
แปลว่าเนื้อหางจระเข้
ควันฉุยเลย มีเดียม
เราต้องแหย่เพื่อให้เนื้อมันสุก มันจะได้พอดี เดี๋ยวเนื้อข้างในมันก็จะพอดี ข้างนอกมันจะสุกแต่ข้างในมันจะฉ่ำพอดี
อันนี้เริ่มไหม้แล้ว
กินกินเลย
สุกพอดีไหม นุ่มไหม
นุ่มนุ่ม
ค่าเสียหายทั้งหมด